ยันโซดายัน โซดายันง้อหน่อย เอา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 โซดาโซดาไปแล้วโซดาโซดาไปแล้วโซดา เอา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  หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลย อย่ารังแกหมา เอาเอาเอา โซดาโอ้ยโซดาโอ้ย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 เห็นลวดบ่เห็นลวดบ่ เห็นลวดบ่ ไปไปไป ไป